เราจะมา
รีวิว
รีวิวการ
ถักผมเปีย
ถัก ผมเปียให้ออร่ากันนะคะ
โอเค
ยายออร่ามาดูกัน
เราต้องอันดับแรกแบ่งผมเป็น
สาม
สาม
มามาทำให้หน่อย
ช่อ อ้าว
ตัว
แบ่งเป็นสามช่อก่อนอ่ะ OZONE จับ
ตัว
สามช่อ
ยุ สามช่อง
แล้วก็
แล้วก็ถัก
ถักไขว้ไปไขว้มา ง่ายๆค่อยๆโอ้โห มองทันไหมเนี่ย
ยายออ
แต่ว่าคน อันนี้ไม่อยู่เฉย
อซี I will get the draw
อะไรคะ โอ้โห
โอซีโอซี
นี่เป็นเปียแล้
เจ็บ
ว มือใหม่หัดถักค่ะ อาจจะยังไม่เรียบร้อยมากเท่าไหร่นะ นี่ เย
มีตรงนี้ได้นะคะเนี่ย
้ วันนี้วันเกิด
โอโซน
OZONE กี่ขวบแล้ว
7 ขวบ
OZONE ต้องไปทำอะไร7 ขวบ
บัตรประชาชน
บัตรประชาชน เดี๋ยววันไหนไปทำเราจะไปรีวิวกัน โอ้อ้าว ไปหมดแล้วทรงผม บ๊ายบา
ตัดผมออร่าให้ร่วงหมดเลย
ย เออ